ได้ครับเนี่ย
เออฟ้าคืนนี้เนี่ยฝนจะตกหรือเปล่าคืนเนี้ย
อืม กลัวฝนตกเนี่ยอย่างเต็ม
แล้วแล้วไอ้พี่เอาไฟชีมาไม่เป็นไร น่าจะกันได้ไอ้กันได้เนี่ยอ๋อเราสำหรับเราสามคน
อ่านะ เลยไหนของพี่อยู่ไหน ของพี่นมอยู่ไหน นี่ อยู่ทางไหน
ร้อนนะ ลองดูนะ
สวัสดีครับผมดิดนะครับจากช่องไปกับดิดวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูกบภูเขากันนะครับซึ่งกบภูเขาที่ผมจะพาไปดูนี้เป็นกบที่หาค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับปีหนึ่งออกมาหนเดียวให้พวกเราเห็นนะครับคือช่วงฤดูหนาวหรือว่า พื้นที่ที่มีอากาศหนาวครับซึ่งเป็นป่าที่ผมมาในตอนนี้นะครับคือผมเข้ามาพื้นที่ป่าค่อนข้างที่จะลึกมากๆครับแล้วก็ช่วงป่าที่ผมเข้ามาเนี่ย อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผมเลยคิดว่าผมจะทำคลิปหากบภูเขาให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งกบภูเขาที่ผมจะไปหากันเนี่ยมันคือกบที่ออกมาเฉพาะกลางคืนนะครับแต่ตอนนี้เรามาก็ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะครับเราก็ต้องรอเวลาอีกเดี๋ยวผมจะขอตัวไปตั้งแคมป์หาที่พักเพราะคืนนี้ ผมจะพาทุกคนไปดูกบนี้เราต้อง นอนที่นี่เลยนะครับเพราะเราจะทำแคมป์ ทำอาหารกินในวันนี้เพื่อคืนนี้จะออกไป หากบภูเขากันนะครับ ยังไงก็รอให้ทุกคนไปติดตามดูได้นะครับใครที่ดูคลิปของผมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเพื่อนเพื่อนที่มากับผมอีกสองท่านนะครับไป ทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงบริเวณที่เราจะตั้งแคมป์ในคืนนี้นะครับซึ่งพี่กับเพื่อนผมได้มาดูที่ไว้ก่อนล่วงหน้าผมไว้แล้วนะครับ เพื่อหาบริเวณที่เราจะตั้งแคมป์ในวันนี้นะครับจะมีใครบ้างรอให้ทุกคนไปติดตามดูครับ หรือว่าพี่ใหญ่ของเราครับคนแรกเลยครับ
สวัสดีครับ หนุ่มจากช่องคนเดินทางครับผม
สวัสดีครับ ลองดูโอเคครับทุกคน
ครับยังไงก็ฝากทุกคนไปติดตามพี่กับเพื่อนผมด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งแคมป์กันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะผูกเปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ
นี่
ส่วนพี่หนุ่มเนี่ยจะผูกตรงนู้นกับด้านนู้นนะครับ
ครับผม
ใช่ใช่
ครับเดี๋ยวลองไปดูแคมป์ของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ตรงที่เราจะทำประกอบอาหารกันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไอ้ตรงนี้นี่น่าจะยังอันนี้ไว้เผาเผาขยะก่อนมาถึงมาเจอขยะ
ใช่ครับ
อ๋อครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ เมื่อกี้ครับผมกับพี่หนุ่มช่วยกันก่อไฟระหว่างนี้ผมก็จะทำหน้าที่หุงข้าวนะครับส่วน พี่หนุ่มนะครับกับ
ครับ
อาจารย์นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นคนกางไฟชีตเพื่อทำที่หลบหลบฝนในคืนนี้นะครับ
ครับผมไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ
อ่ะ ใช่ครับ
ครับผม
เรากางไว้ก่อนครับไม่แน่ฝนอาจจะตกครับเดี๋ยวผมไปหุงข้าวกันก่อนครับ
ฮะ
อันนี้แหละ ยังไม่หกนะ โอ้หกเยอะด้วย ทุกคนครับระหว่างที่ผมหุงข้าวนะครับพี่หนุ่มกับอาจารย์เขาก็กางไฟชิดกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตอนนี้นะพี่ผมให้พี่หนุ่มไปจัดต้นเต่าล้างนะครับเพื่อมาทำเมนูในวันนี้ก็ผมคิดว่าจะทำเมนูแบบง่ายๆเลยนะครับเอาเต่าล้างมาใส่มาม่านะครับของ มาม่านี่เป็นอาหารที่นักเดินทางทุกคนนะควรจะต้องมีนะครับยังไงจะเป็นเมนูแบบไหนหน้าตาจะเป็นยังไงก็รอให้ทุกคนไปดูนะครับแล้วก็ไปดูต้นเต่าล้างด้วยครับจะเป็นยังไงครับลองไปดูกันครับ
โอ้ยอ่อนทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม เออ
นี่นะครับเต่าล้างที่พี่หนุ่มได้ไปหามานะครับเดี๋ยวผมจะล้างแล้วก็ ทำไปให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ
แล้วก็เอา น้ำเพลง
ตอนนี้แกงของพวกเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับวันนี้ตอนนี้เราก็จะกินข้าวกันแล้วนะครับแกงของ นี่ครับแกงแรกที่ผมทำนะครับนี่คือ มาม่านะครับแล้วก็ใส่เตาล้างนะครับแล้วก็
ครับผม
นู่นไอ้นี้ เตาล้าง
ต้ม
ต้มนะครับจิ้มกับน้ำพริกปลาปลาร้าที่ผมเอามานะครับแล้วก็อันนี้เป็นแกง
น้ำพริก ปลาร้านะครับผม ต้มยำ
ต้มยำของอาจารย์นะครับ ยังไงก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ
ครับผมเดี๋ยวครับ
น้ำพริกนี่ของผมรู้สึก
น้ำพริกอะไร พริกอะไร
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ นี่ก่อนจะกิน
ครับทุกคนตอนนี้เราพวกเราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ตอนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มเป๊ะเลยครับผมก็จะออกไปหากบให้ทุกคนดูแล้วนะครับเพราะ กบเนี่ย มันยิ่งดึกมันยิ่งจะออกมาเยอะนะครับเพราะยิ่งดึกอากาศยิ่งเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกบกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคนเจอปลาก้างไหมครับ ครับนี่ทุกคนผมเจอปลาอะไรไม่รู้เนี่ยครับ ดูมัน เป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวผมลองจับออกมาให้ดูทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ หลุดเลย ไปไหนแล้วปลาก้างไหม
พูดแบบ
ครับทุกคนเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอไหมครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปจับใกล้ๆครับ นี่นี่นี่ นี่ทุกคน นี่ครับดู นี่เขาเรียกว่ากบภูเขานะครับนี่ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยครับขาเขาจะใหญ่มากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ขายาวกระโดดไกลมาก ก็ลำตัวเนี่ยครับจะเป็นสีน้ำตาล ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เลย นี่นะครับถ้าเป็นกบภูเขาอย่างเงี้ยอันนี้คือว่าไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับ แต่วันเนี้ย เราก็โชคดีครับที่หามันเจอแต่เราจะไม่กินนะครับอันนี้เราแค่ จับมาให้ทุกคนดูว่าลักษณะกบภูเขามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว เราก็ปล่อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูอีกสักตัวสองตัวว่าจะมีไหมครับแต่ตัวนี้เราก็จะปล่อยนะครับเดี๋ยวเราไป ดูตัวต่อไปนะครับว่าจะใหญ่กว่านี้ไหมครับ ไปเดี๋ยวอันนี้ผมไปปล่อยก่อนนะครับ เราปล่อยเลยนะครับทุกคนคอยดูว่ามันจะกระโดดไวมากเลย ครับทุกคนเจอไหมครับเมื่อกี้ผมปล่อยปั๊บมันกระโดดไปเลยครับเพราะกบพวกนี้มันสามารถมันกระโดดไกลมากๆแล้วก็มันไวมากๆเลยครับที่นี้คือมันสมบูรณ์มากคือที่ผมจับได้คือมันเชื่องอยู่นะครับเพราะไม่มีใครไปก่อกวนมันอย่างเงี้ยนะครับผมเลยมาจับให้ทุกคนดูได้นะครับเมื่อสักครู่นะผมปล่อยอยู่ตรงนี้นะครับช่วงนี้ เผลอแป๊บเดียวครับลงน้ำไปฝั่งนู้นเลยนะครับไปไวมากๆเลยครับ ไปเดี๋ยวผมพาให้ทุกคนไปดูตัวต่อไปนะครับ กัน นี่ครับทุกคนระหว่างทางผมเดินมาผมก็ได้เจอ ปูอันนี้เขาเรียกว่าปูอะไรเนี่ย ปูภูเขาเหรอ นี่ครับตัวยังใหญ่เลยครับ ปูนี่เนื้อแน่นมากเลยนะครับเพราะมันอยู่ตามขาว ผมคิดไว้นะเดี๋ยวผมปล่อยมันไปเลย มันไปแล้ว ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เจออีกแล้วนะครับนี่ครับมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคนดูเจอไหมครับ เราต้องค่อยๆย่องนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะกระโดดกบพวกนี้กระโดดไวมากเลยครับ ได้ได้ได้แล้วนี่นี่นี่ นี่ครับทุกคน นี่ครับตัวนี้ เจออีกตัวหนึ่งแล้วครับนี่ทุกคน ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับดูทุกคนดูขามันครับยาวมากๆเลย ก็สีจะสวยมากเลยนะครับ ผมขอใส่ ไฟฉายก่อนนะครับ นี่ครับทุกคนเจอลักษณะไหม อันนี้ตัวที่ผมจับได้ตัวนี้คือมันยังไม่โตเต็มที่นะครับถ้ากบตัวนี้โตเต็มที่นี้ ใหญ่ประมาณห้าขีดได้ครับแต่ตัวนี้ประมาณสักขีดหนึ่งน่าจะได้อยู่ นี่ลักษณะจะเด่นจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คนเจอไหมสี แล้วก็ขายาวมากเลยนี่ นี่ครับเดี๋ยวเราปล่อยไปต่อนะครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอเขียดตะปาดนะครับนี่แต่มันเป็นสีเขียวนะครับ ในป่าอย่างนี้ตัวมันจะค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับดู เจอไหม อืมนี่ครับลักษณะมันจะเป็นสีเขียวนะครับนี่เดี๋ยวมาถ่ายให้ดู เดี๋ยวผมจะไปนะครับเราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับ ไป ตอนนี้อันนี้คือปลาก้างครับปลาก้าง ทุกคนเจอไหมครับนี่ปลาก้างค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ผมจะปุ๊บไปเลย ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปที่พักก่อนก่อนนะครับเพราะตอนนี้ ลมค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เหมือนผมได้ยินฟ้าร้องเดี๋ยวฝนจะตกเอานะครับยังไงก็ ขอให้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ
ของผมมีสิบเอ็ด
ครับทุกคนตอนนี้เราสามคนก็ได้เก็บข้าวของแล้วก็ทำความสะอาดที่พักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับไปบ้านนะครับ
ครับ
ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ ให้เราสามคนด้วยนะครับ
ครับผม
มีอาจารย์ครับ
จากช่องลองดูโอเคนะครับทุกคน
สวัสดีครับคนเดินทางครับผม
ครับยังไงก็ฝากทุกคนไปกดติดตามยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บายครับ